จับผู้ต้องหา2คนร่วมกันค้ายาไอซ์ 5 กิโลกรัมโดยรับสารภาพว่าเป็นเครือข่ายกับผู้ต้องขังภายในเรือนจำเขาบินจังหวัดราชบุรีครับ ยาไอซ์ 5 กิโลกรัมพร้อมรถยนต์ 2 คันเป็นของกลางที่ตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหรือตำรวจ 191 ยึดได้จากนางสาวธิดากลับนุชและนางสาวมณีนุชมังคุดหลังจากตำรวจสืบทราบว่าทั้งสองคนมีพฤติกรรมขายยาเสพติด พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าผู้ต้องหาสารภาพว่ารับยาไอซ์จำนวน 10 กิโลกรัมมาจากนายเฮียที่ชายแดนไทยพม่าซึ่งรู้จักจากการแนะนำโดยผู้ต้องขังในเรือนจำเขาบินจังหวัดราชบุรีและก่อนหน้านี้ได้จำหน่ายยาไอซ์ให้กับผู้ค้ารายย่อยไปแล้ว 5 กิโลกรัม ทางนี้ตำรวจได้เข้าค้นที่พักและตรวจสอบทรัพย์สินจนสามารถยึดได้รวมมูลค่ากว่า 1,500,000 บาทโดยตำรวจได้แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาคือมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายครับ